การมีเป้าหมายที่ชัดเจนคือความสำเร็จนะครับของใครหลายๆคน สวัสดีครับผมพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ต้นคามสตูดิโอหลายคำถามหลายคำตอบเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับมีคำถาม การที่เราจะเปิด สร้างรายได้ได้เร็ว หมายถึงว่าเราจะเปิดสร้างรายได้ได้เร็วนะครับ บางคนก็ทำมาแล้วหลายเดือนนะครับ สองสาม เดือนเป็นปีก็ยังมียังไม่ได้เปิดสร้างรายได้ได้เลย ทั้งทั้งที่มีเครื่องมือยังไม่ได้เปิดสร้างรายได้ได้เลยนะครับ ลงคลิปก็แล้ว นะครับทำนู่นนี่นั่นก็แล้วทำคอนเทนต์อะไรทุกอย่างตามที่เขาแนะนำหมดนะครับ แต่วันนี้คลิปนี้มีคำตอบแน่นอนนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืม ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เอาละนะครับ วิธีการที่ทำให้เราเปิดสร้างรายได้ด้วยได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อนๆบางคน มีเครื่องมือครบแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรียว ไม่ว่าจะเป็นโฆษณาในสตรีมนะครับ แล้วก็โปรแกรมสมาชิก แล้วก็โปรแกรมไลฟ์สด โปรแกรมโบนัสนะครับ เอาละทุกคนมีเครื่องมือ แต่ทำยังไงนะครับ เราจะเอาเครื่องมือนี้มาเปิดสร้างรายได้ นะครับ เอาละนะครับ มันมีกฎเกณฑ์อะไรหลายๆอย่างแน่นอนละนะครับ บางคนก็ไปถูกทาง บางคนก็ไปอีกทางหนึ่งนะครับ บางคนก็ทำแล้วยังไม่ได้ถึงเป้านะครับ ทุกคนเก่งนะนะครับ บางคนนี่เก่งทำคลิปแต่ยังเปิดสร้างรายได้ไม่ได้ บางคนนี่เก่งเรื่องอทักษะต่างๆ แต่ยังเปิดสร้างรายได้ไม่ได้ ทำยังไงล่ะนะครับ วันนี้มีคำตอบแน่นอนนะครับ มีอยู่ ห้า ข้อนะครับ ให้เพื่อนๆฟังให้จบนะครับ แล้วเพื่อนๆจะโอเคเปิด เกิดไอเดียคิดออกแน่นอนนะครับหนึ่งละนะครับเขาว่ากฎการสร้างรายได้ ถ้าเพื่อนๆไปอ่านดูและทำความเข้าใจ เพื่อนๆจะตีแตกเลยว่ากฎสร้างรายได้ Facebook เขาก็บอกอยู่แล้วว่านะครับ เพลงนะครับที่มีลิขสิทธิ์ก็อย่าเอามาใส่ นะคลิปที่ คนอื่นลงไปแล้ว อย่าคัดลอกหรืออย่าไปเอานำมาใส่หรือมาดัดแปลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงดนตรีเสียงซาวด์เสียงเพลงต่างๆนู่นนี่นั่น นะครับ อันไหนที่มีลิขสิทธิ์นั่นแหละคือมันผิดกฎ อันไหนที่มันไม่มีลิขสิทธิ์โอเคนะคุณเอามาใส่ได้นะครับ อันนี้คือเป็นกฎที่ต้องเรียนรู้อยู่แล้วนะครับอ่าข้อสองนะครับ เราลงคลิปสม่ำเสมอไหม นะเราลงคลิปสม่ำเสมอไหมล่ะนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นเช้าเที่ยงเย็นประมาณนี้ถ้าเป็นคลิปรีวก็คือคลิปสั้นนั่นแหละเช้าเที่ยงเย็นผมก็ลงไปแล้วนะพี่นะครับเช้าเที่ยงเย็นมันยังไม่ได้นั่นแหละเราลงสม่ำเสมอไหมนะครับแล้วก็คลิปยาวนะครับเราลงตอนไหนเราลงทุกวันไหมแค่เราลงสม่ำเสมอน่ะ นะนะครับแค่เราลงสม่ำเสมอไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ไปทุกๆวันแค่นั้นเองนะครับอ่า มาดูข้อสามนะครับคลิปที่ใสสะอาดคลิปที่ใสสะอาดคือนะครับเราทำเองเราถ่ายเองนะครับโดยไม่ใส่เพลงนะครับโดยไม่มีดนตรีอะไรมามาประกอบนี่แหละโดยที่ไม่ต้องไปคัดลอกคนอื่นมานี่แหละนะครับคลิปที่ใสสะอาดคือคลิปที่เราทำเองนี่แหละเราจะมั่นใจเลยคลิปเราทำเรารู้เองเราไปก๊อปคนอื่นมาเราทำเองเราจะรู้เองแค่นั้นเองนะครับ แค่นั้นถ้าเราลงแบบนี้โอเคละนะครับ มันก็ง่ายเราสบายใจ แล้วข้อสี่ข้อสี่นี่สำคัญเพื่อนๆฟังนะครับข้อสี่ที่คือติดเหลืองติดเหลืองนี่เพื่อนๆจะติดหลายคนบางคนก็ยังไม่ได้เช็คบางคนก็ลงอย่างเดียวยังไม่ได้เช็คแต่ถ้าใครเปิดเพจยังไม่ถึงสามสิบวันเนี่ยมันจะแจ้งเตือนว่าเนื้อหามันน้อยหรือบางคน เนื้อหามันน้อยนะครับติดเหลืองติดแดงประมาณนี้ต้องทำยังไงนี่แหละคือปัญหาสำคัญนะครับคือคลิปบางคลิปหรือคลิปทุกคลิปคือทาง Facebook เขาจะเหมารวมหมดเลยนะเขาจะไม่แจ้งมามานะว่าคลิปนี้นะครับหนึ่งคลิปนี้ผิดลิขสิทธิ์เพลงหรือผิดอะไรต่างๆนู่นนี่นั่นคือเขาเหมารวมหมดนะมันไม่เหมือนแพลตฟอร์มสีแดงนะนะครับคลิปทุกคลิปเขาเหมาเหมารวมหมดเลยคุณจะลงเป็นร้อยเขาก็เหมารวมว่าคุณผิด นั่นแหละครับคือมันจับ หาต้นว่ามันผิดยากแค่นั้นเองเราทำยังไงล่ะมันถึงใสสะอาดนะครับนั่นแหละครับคือเราไปไล่ลบอันไหนที่เรามันทำผิดเราไปลบออกไล่ลบออกไล่ลบออกไล่ลบออกนะครับถ้าไล่ลบออกเสร็จเราก็ไปส่งตรวจสอบอีกรอประมาณหนึ่งอาทิตย์เราก็ไปเคลียร์หลังบ้านให้ใสสะอาดนั่นแหละครับถ้าเราเคลียร์หลังบ้านให้ใสสะอาดแล้วนะครับหลังจากนั้นแน่นอนนะครับคลิปคุณจะเปิดการมองเห็นเพิ่มขึ้นแน่นอน นะครับไม่จำเป็นต้องรอให้เขามาแจ้งเตือนว่าโอเคคุณได้รับการแจ้งเตือนเพิ่ม เป็นจำนวนวันสิบวันยี่สิบวันเพื่อเปิดการมองเห็นอันนี้คือมันเป็นส่วนหนึ่งอยู่แล้วแต่ส่วนที่สำคัญเราเราต้องไปเคลียร์หลังบ้านของเราให้สะอาด แค่นั้นเองนะครับข้อสุดท้ายก็คือข้อห้านะครับ ทุกอย่างที่ผมพูดมาหนึ่ง สอง สาม สี่นี้นะครับเราต้องเคลียร์ให้หมดเราต้องทำให้ได้ให้หมดแค่นั้นเองนะครับคลิปที่ใสสะอาดก็คือคลิปที่เราทำเองลงเองนะครับเราไม่ต้องไปปรุงแต่งเราไม่ต้องไปก๊อปมาแค่นั้นเองนะครับถ้าเราทำทุกสิ่งทุกอย่างห้าข้อนะครับขอสรุปคือห้าข้อเราทำมาแล้วนะครับ คลิปเราก็จะเปิดการมองเห็นเพิ่มขึ้นนะครับทุกอย่างนะครับในเครื่องมือสร้างรายได้ไม่ว่าจะเป็น Reels แล้วก็ stream แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าถึงเวลาที่เรากำหนดหมายถึงเวลาที่เราลงคลิปไปแล้วพอเราเปิดการมองเห็นเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับเครื่องมือต่างๆต่างๆที่เวลาเราได้เนี่ยมันก็ทยอยส่งมาให้เราส่งมาให้เรา ตาม เงื่อนไขแต่ละ ข้อหรือแต่ละเครื่องมือที่เขากำหนดมาอย่างเช่นถ้าคลิป โฆษณา stream เนี่ยก็ ห้าพัน คนแล้วก็ หกหมื่น ผู้ติดตามแค่นั้นเอง Reels นะครับ Reels ก็รอนะครับรอที่เขาที่ว่าจะโอเคผ่านเขาก็ส่งมาให้แค่นั้นเองนะครับถ้าโฆษณา stream ก็ถึง <coughs> ถ้าเป็นโฆษณาไลฟ์สดนะครับหรือไลฟ์สดมันก็รอนะครับหกแสนนาที หกหมื่น นาทีประมาณนี้ต้องรอนะครับเอาละผมหวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆมากไม่น้อยนะครับอย่าลืมนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้กับชาวครีเอเตอร์มือใหม่ทุกคนนะครับเป็นกำลังใจขอให้ผ่านเร็วๆแค่คุณตั้งใจทำตามห้าข้อนี้คุณจะผ่านเร็วยิ่งขึ้นนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ